ไฮโซพกยิ้มแก้มปริ อวดเสื้อสูทอั้มพัชราภาซื้อให้ เรียกได้ว่าไฮโซพกปลื้มใจสุดๆ อวดเสื้อสูทตัวใหม่สุดเก๋ที่หวานใจอั้มพัชราภา เจ้าตัวบอกไม่อยากซื้อให้เลยกลัวจะหล่อเกินไป ออกอาการดีใจมากๆสำหรับพกประธานวง พรประภา หรือที่หลายคนคุ้นเคยคือไฮโซพก เมื่อหวานใจอย่างนางเอกซุปตาอั้มพัชราภา ได้ซื้อเสื้อสูทตัวเก๋ให้ไปงานแต่งงานเพื่อน ต้องบอกว่าเจ้าตัวใส่แล้วโดดเด่นหล่อเท่มากๆ เป็นโทนสีช็อกโกแลตเขียว โดยไฮโซพกได้ระบุว่า อ้วนซื้อให้ หลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้รัวๆ กับความหล่อแบบเต็มๆเลยทีเดียว และทางด้านอั้มพัชราภา หลังจากที่ได้เห็นว่าแฟนหนุ่มแท็กหาผ่าน IG Story ถึงได้เขียนตอบกลับมาอย่างน่ารักว่าจะไม่ซื้อให้ละ เดี๋ยวหล่อไป จากภาพของไฮโซพกได้ไปร่วมงานแต่งเพื่อน แฟนคลับก็แอบลุ้นในใจ อยากเห็นภาพของอั้มพกเกี่ยวก้อยกันเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานแต่งบ้างจังเลย